ฮัลโหลสวัสดีครับ
เล่นไหมน้องพอดีพี่มีภารกิจปลาวานว่ะขอแค่แชมป์มาน้องไหวไหม
ขอแค่แชมป์เหรอได้เลยเดี๋ยวผมแบกให้เกมหนึ่ง
เออ
<laughs>
แหมไม่รู้ว่ารับภาระหรือรับตัวแบกมานะตอน
มันมีภารกิจเว้ยปาวาน
ทางโดน
ไอ้เฮ้ย
เอื้อมไม่ถึงสักที
คนดูตาถึงว่ะ
ไม่ไปนี่นะพี่กายไปนี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืมอย่ากลัวดิเนี่ยสถานนักเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมแบกให้
อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยลิ้นมึงเป็นอะไรเนี่ย อันนี้คือไม่มีแก้ตัวนะรอบนี้คือได้แชมป์ได้โดหนึ่งร้อย
ไม่นานเดี๋ยวดูเวลาเอ้ย อะไรนะปาวานเหรอ
ถ้าแชมป์คือโดถ้าแชมป์อ่ะแชมป์อ่ะโดหนึ่งร้อยกับปาวานหนึ่งตัวคือต้องแชมป์เท่านั้นพี่
อ่า เกมเกมนี้เกมเดียวอ่ะหรือว่าหรือว่าได้ตลอด
เออ เกมเดียวเลยไม่มีแก้ตัว
อ้าว
ไม่มีโมโคด้วยตัวผมอ่ะ
อ้าว
พี่จะไรมีคนอยู่แถวนี้พี่ระวัง
อ้าว
โอ๊ย อะไรวะ
เฮ้ยมันโหดจังวะ
อาสาพี่ นักแข่งนักแข่ง
อ๋อมาเล่นเวกเตอร์ปืนอัดตัวนี่หว่า
เฮ้ยทำไม วิกเตอร์มันก็ปืนให้พี่อย่าดูถูกปืนดิเฮ้ยทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่ได้ว่าเลยก็บอกว่าปืนอัดตัวไงก็แข่งไงอัดตัวโหด
เออปืนอ่าปืนนักแข่งปืนนักแข่งปืนนักแข่ง
เออ
ซ้อมผมซ้อม
โหพี่กายเก็บคนเดียวสามคิวเลยแล้วพี่ไม่ทิ้งชวนมาเล่นมาคอนโด
เฮ้ยแน่นอน แน่นอนแน่นอน
มันตัวแบกชัด
แบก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 แค่ต้นเกมนะท้ายเกมไม่เอานะมึงจัดการเองเลยกูสู้ไม่ไหว
ๆแรกๆตัวแบก
มันมีเกาะ
แรกๆก็ตัวแบกแต่พักก็ตัวแจกแล้วเนี่ยดูทรง ตึงว่ะตึงว่ะ
ไหนอะไหนอะ
คือแม่งแบบกดหน้าจอแบบแรงจัดเลยตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่เนี่ย
อ๋อ บอมไป
ทำไมมึงไม่แตะเบาๆอ่ะเขาแบบเรียกว่าสัมผัสเข้าใจไหมไม่ใช่กด
อ้าวเบาๆเขาไม่ชอบเขาชอบรุนแรง มันไม่เล้าใจอะเข้าใจไหม
อ๋อ โอเค เฮ้ยมีคนกำลังวิ่งข้ามสะพานหน้าผมเลย
บอกว่าเกมเดียวมันก็ลงไปแคมป์ดิมึงมึงจะปึ๊กหลาย
โอ้โหมันเจเดที่ตึงแคปยังไงรอด
เฮ้ย
เอ้า ดาวพี่กายดาว
ไอ้วอแดงอะเหรอ สวย
ไอ้ว่าแดงดาวแล้วพี่
โอเคพี่
มันมีตัวซ้ายมือมันยิงกันอ่ะอ๋ออุ้ยอุ้ยเกือบตาย
อ๋อบ้านเล็ก
ยังไงโดนชนแล้วน่ะ
อะไร
ดาว
โอ๊ยอะไรวะ
ดาวเหรอ มึงดีดเลยมาเนี่ย นะมึงโดนตัวไหนมา
อะอะไรพี่ ฮะ <laughs> อ้าวนักแข่งไงโอ้โหไม่รู้จักนักแข่งเหรอ
อ๋อคอเหรอคอเหรอเดี๋ยวไม่ได้ยินกันเหรอ
เออ ใช่นักแข่งเดี๋ยวไม่ได้ยินเขาใส่หูฟังกันไงนักแข่งอ่ะก็ต้องพูดดัง
คอเกมจัด โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเพื่อนมันจะขี่รถหนีป่ะพี่
ๆไหนพี่
อะไรอะ ตลก
โอ้โห แค่มันจะออกตัวมันก็แบบ ปล่อยรถประมาณสิบนาทีแล้วอะ ไอ้เรื่องที่สอบใบขับขี่ไม่ผ่านแน่นอนถอยเข้าซองไม่ได้เนี่ย หมดตี
เออเป็นไงอ่ะ
ถ้าหมดตีพูดไงถ้าหมดตีพูดไง
หมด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 
โอเคโอเคโอเค จะรั่วเลยวะ
ตอนแข่งเขา
มึงกินอะไรเข้าไปวะ
ขอบคุณ เอ็มจี เมจิที่ส่งสายรัดข้อมือของทีม
ฮะ มึงกินข้าวเปลือกหมดอายุไปได้วันนี้นะ สงสัยพี่ไก่กินข้าวเปลือกหมดอายุก่อนโด ไปพี่เข้าไปในเมือง อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับจะหลุดจะหลุด
กูจะรู้ว่าเสียงขำได้แหละใช่ไหม
อย่ายิ้มก่อนอย่ายิ้มก่อน หลุดเลยคำสลุดเลย เออนะขอจูนก่อนขอจูนก่อน โอ้ต้องปิดเสียงก่อนขอปิดเสียงพี่อะไรแป๊บนึงขอปิดเสียงเกมก่อนดู
เออลองตึงๆดิ
น้ำตาไหลแล้วแม่งกูหลุด
เราต้อง เราต้อง
อะไรนะพี่กาย
ขึมดิเออจริงจังดิเราจะขำดิ
มีคนมาไหม พี่กลางก่อนเดี๋ยวปามาไม่ได้เดี๋ยวปามาไม่ได้
แม่งเอ้ย
โอ้ย
เราหยุดไม่ได้ โคตรดี โอ้ยหัวเราะเหงื่อแตกหมดเอามือ
โอ้
โอ้
ผมหลุดด้วยเนี่ย
จิบหายแล้ว
ปิดกล้องก่อนไปเลยปิดกล้องก่อนขออนุญาตปิดกล้อง
โอ้ย แป๊บนึง กูหยุดไม่ได้ โคตรดี
กูไป กู กูปิดเสียงแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ไหวจริง
เดินไม่ได้เลยเนี่ยพี่กายมาขอซื้อก่อนก่อนมามามาดำเนินการต่อดำเนินการต่อ
เหี้ย
เมื่อกี้โฆษณาเข้าก็ดูเมื่อกี้โฆษณาเมื่อกี้ขายหัวเราะนิดนึง
หลุดไอ้เหี้ยหลุด หลุดเพราะเสียงขำนี่แหละจิ้มไม่เอ้ย
ไปดึงสติกลับมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวมีคนรออยู่เรือนู่นอยู่เรือนู่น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 
ไหนไปกำลังไปพี่
เดี๋ยวมันรวมคนเราแน่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อพุ่มไม้ ตาเบลอเลย วงฟ้าเหมือนไม่มีใครลงเลยว่ะแต่คนเรือสามใช่คนเรือยังแน่นเลยอ่ะ
สามสิบเอ็ดคน เฮ้ย เดี๋ยวมันก็หนำตึงอยู่ท้ายเกมอ่ะ
ใช่ใช่ ตึงอยู่ตึงเฮ้ย
เอ้ยโดน
ว่าแล้วเห็นอะไรแวบ
ลงไปเฮ้ย
ๆดาวพี่ดาวพี่ดาว
แค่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 สวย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 
มาจากไหนไว้หมอนนี่
หัวค้าง
ไม่เอานะไม่ใช่อะไรนะถ้าตอนตอนบวชนี่คือตายเลยแน่ๆ
ไม่ใช่แล้วหนูอะกำลังง่วงๆเลยแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆหัวนึกถึงจะเสียงพี่กายบอกดาว ประสาทจะกิน
เดี๋ยวเช็คจุดกัน
เฮ้ยมันเช็คหยุดว่ะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเท้าขึ้นพี่กับพี่อ่ะ
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
ตัวตัวมีตัว
ใต้เท้าผมมีคนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูดูตัวไกลให้ตัวไกลสองตัวเราจะมาพี่
เดี๋ยวเคลียร์ให้พี่เดี๋ยวเคลียร์ให้
โอเคโอเค
ไป ดาวดาวดาวตัวผู้หญิงดาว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 
ดาวป่ะ ตัวโอ้โหกูยิงมันได้เนี้ยมันวิ่งมัน
ดาวมีไหวเบิง
เฮ้ย
แต่ความจริงคือ มันมาแล้วมันมาข้างล่างเครื่องล่างเครื่องล่างพี่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว หมดดิเออหมดหมดหมด
สวย
ไหน ผมสติไม่อยู่กันเลยทีเดียวคนดูมีใครขำบ้างเปล่าวะ ไม่ใช่คนดูหลุดด้วยนะ นอนขำแบบจับโทรศัพท์กิ๊กกิ๊กคนเดียวนี่คือแย่เลยนะ อ่ะเก็บของก่อน ที่เราได้ไปต่อ ไม่เอานี่กูบุกมาคนเดียวแล้วเนี่ย
เออ
เราต้องได้สักประมาณสิบห้าคิวคนดู
ต้องเอาสิบห้าคิวด้วยเหรอ
แน่ๆรอบนี้ต้องได้สิบห้าคิว ไม่กูอยากเอาเฉยจะได้สมกับปลาวานหน่อยไง
อ๋อ อ๋อ
เออ
โอ้ยสามสิบคิวนู่นนะงั้นอ่ะ
สามสิบเลยเหรอ มันไม่เจอดิมันอยู่แถวไหนหมดกูไม่ได้คนดูดิ เฮ้ยมันมาแล้วพี่เมืองกูมาแล้วอุ้ยมันโดนกับระเบิด
<coughs> ขอบคุณเมจิกครับผมกี่ตัวพี่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงวงชุบเมื่อกี้กับระเบิดแบบมันเหยียบแบบบึ้มบั้มเลยอะ
วงชุบ โอ้ยว่าไงมันชุบวงอยู่
ป้าไม่ใช่แล้ว
อยู่กับพี่เลย
มั่วจัด
กลับมาชุบวงอยู่นู่นน่ะไอเรือดำน้ำอ่ะมึงไม่เห็นเหรอไม่เห็นเรือดำน้ำอ่ะในเรือ
แต่กูไม่เห็นตัวมันนะ
ขอบคุณบี
แม่ตัวหน้าคนเดียวไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย
อี เอ็น ดีที่ส่งหัวใจฉัน
แล้วไงมาแดดไปแล้วมาแดดแล้วมาแดดไปแล้ว ไหนอยู่ไหนพี่
เฮ้ยปืนลูกเดียวเหรอ อ้าว
ดาว
ดาวไปแล้วดาวไปแล้ว ตัวเช็คโดนมาแล้ว
กลับระเบิดแล้ว วางแม่งกัน
ผมมีอันหนึ่งอ่ะ
มาเอาได้เนี่ยไอเนี่ยไออะไรนะไอวอลในศพอ่ะเผื่อใครยังไม่ได้
วาง เดี๋ยวเขาวางในตู้ตัวนี้ไว้ เดี๋ยวนี้คนเล่นโดรนเยอะนะ วันนี้กูเจอคนเล่นโดรนกับพี่กาย
พี่มีตัวลงใหม่พี่มาร์คเห็นปะ
มันเล่นโดรนมันเล่นแบบแมงมุมอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีประตูวาร์ปหน้าหน้าตู้เนี่ยจ้ะพี่หนูซื้อทิ้งไว้ ประตูวาร์ปทิ้งไว้หน้าตู้
พี่หลังคาก็มีระวังด้วยหลังคาเยอะเยอะสามตัวพี่ทั้งหมดตรงนั้น ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
นานหนึ่งนะกูดาวหนึ่ง อุ้ยโอ้ยกูดาวด้วยแบบพี่กายมันจะมาซ้ำกูแล้วพี่จะนายฝากชุบตู้หน่อยพี่ชุบผมไม่ได้ชุบตู้เลย เฮ้ยมันแอกมันแอกพี่กายเล่นเลยงั้นกูเกิดงั้นกูไม่เกิดมึงเล่นเลย
ได้ไหมพี่
พี่กายชุบผมอยู่ อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกับระเบิดโอ้โโอ้โหโอ้โห ชุบเลยครับปากชุบเลยครับ
ชุบเลยชุบเลยพี่ชายอะไรชุบเลย
พี่ใจไรชุบตู้เลยพี่
ได้ค่ะ
พี่ใจไรกดตะขบทำไม
คือไม่ได้
โอเค
มันมันใช้ได้พี่
มันดาวแล้วมันดาวแล้ว
โอเคโอเค
มันตายวงมันตายวง
มันตายหมดที่ไหม โอเคโอเค
ไม่รู้ผมไม่ได้ยิงมันดาวพี่แต่มันตายวงน่าน่าจะตายวงนะ
เดี๋ยวกูลงไปเก็บไอ้ดอกหน้าตู้ดีกว่า
โชคดีพี่
พี่กายมาเปิดตู้ให้ผมหน่อยต้องผมต้องมีปืนเล่นตรงเนี้ย
โอเค
ต้องมีเสื้อเกราะ
ก็อก
พี่ใจไรเช็คโดนหน่อยพี่เป็นยังไงสถานการณ์ตรงนั้น
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วเหรอ กูไปหิวตามคิวไงเมื่อกี้ไม่เห็นว่าเพื่อนมันมา มัวแต่แอคตายหมดตีเลยเวนนั่นน่ะสมน้ำหน้ามึง
เออ ผมยิงมันเจ็บไงเมื่อกี้ผม มันมีเพื่อนไง มันมีเพื่อน มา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 ไปได้ละไปได้ละ
อ้าวร้อยนัดป่ะ ป่ะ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 
จาก
ทีมเราต้องแชมป์ทีมเราต้องแชมป์
จากอยู่ในวงต้องวิ่งเข้าวง
อ่ะมันเป็นสูตรของทางร้านครับโทษที
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น ตรงกลางที่กูยิงตัวนี้ อยู่ตรงเนี่ยชั้นชั้นแรกเนี่ย แล้วมันดึงสลิงขึ้นไปชั้นสอง
ดาวดาว
สวยสวย เฮ้ยกูสลิงสวย เป็นสองแล้วเฮ้ย พี่บาดาวอ่ะ
จะตายแล้วตัวนั้นอ่ะ
มีอีกตัว
บ้านตู้ชุบมีไหมพี่
ตัวอีกมีตัวอีก
มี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 
อยู่ข้างบนเหรอพี่กาย เท้าขึ้นพี่ ข้างล่างว่ะ ดาวดาว
ตัวโดดลงใหม่ด้วย
เห็นละเห็นละ อ้าวโดนแมงงอดตอดไปดิ อ้าวทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ โอเค น่าเหลือตัวที่ยิงเพื่อนเราอ่ะ อ่ะพี่ใหญ่ก็ไปโดนคืนมันเหรออ้าวโดนดิมึงโดนคืนเป็นยังไงโดนคืน เฮ้ยมันมีเพื่อน เฮ้ยกระสุนหมดไว้
พี่พี่บอยพี่พี่
ไอ้ตัวนึง สองตัวสองตัวเลยตัวเดียวแมงงอดแมงงอดเออ ตัวไหนวะอีก อ๋อเหลือไอ้วอเขียวเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพอขอปิดขอปิดพี่ผมเองผมเอง ต้องแมงงอดลงมาให้มันโอ
อ้าว
้ โอ้พี่กายลาดพี่กายลาดอดดูแมงงอดสุดท้ายเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้กูดูในแมปมันเหลือหลายตัวมากเลยนะพอกูยิงทำไมมันตายเลยวะ
หลายที่ไหนกูยิงมันดาวสามแล้วไงมันเหลือตัวเดียว
อ๋อ กูก็เห็นมันเหลือหลายคนเนี่ย
เออมันดาวสองเอง อุ้ย ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ทำ